เจ้าบ้านเช็คครับลงเล่นไปแล้ว 5 เกม ชนะไป 4 แพ้ 1 ครับมี 12 คะแนนเป็นรองแชมป์กลุ่มอยู่ณขณะนี้นะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโครเอเชียครับลงเล่นไป 4 เกมครับแข่งน้อยกว่า สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลเช้ายันดึกไม่หลับไม่นอนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มาพบกับเราเบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์บอลนำฟุตบอลที่น่าสนใจมาวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจให้กับสมาชิกทุกท่านเป็นประจำอีกเช่นเคยนะครับก่อนร่วมทางไปกับเราขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดอัปเดตทีเด็ดวิเคราะห์บอลในทุกๆวันจากทางช่องเราและหากท่านใดที่กำลังมองหาช่องทางการลุ้นชมเชียร์แบบที่เดียวครบจบทุกลีกและความบันเทิงอีกเพียบปลอดภัยมั่นคงและแสนจะใจดีมีทีเด็ดมาแจกให้แต่กันหวานเจี๊ยบกันประจำในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยคอย support ทุกท่านตลอดเส้นทางการเชียร์นะครับสนใจร่วมทางเฮงไปกับเราแค่เพียง add ไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มครับ ทีเด็ดวิเคราะห์บอลประจำวันพฤหัสที่ 9 ตุลาคมนะครับคัดจัดเน้นมาให้มีดังนี้นะครับทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่ 1 ฟินแลนด์พบกับลิทัวเนีย 5 ทุ่มทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่ 2 เช็กพบกับโครเอเชีย ตี 1:45 ทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่ 3 สกอตแลนด์พบกับกรีซ ตี 1:45 ทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่ 4 อังกฤษพบกับเวลส์ ตี 1:45 ครับวันพฤหัสค่ำคืนนี้จัดบอลโลกโซนยุโรป กับอีกหนึ่งเกมกระชับมิตรมาให้ทุกท่านได้ชมได้เชียร์กันนะครับพร้อมแล้วไปเริ่มไปลุยกันเลยนะครับทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่ 1 เริ่มที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม G ครับฟินแลนด์เจ้าบ้านในเกมนี้ลงสนามไป 5 เกมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับมีอยู่ 7 คะแนนเป็นอันดับที่ 3 ของกลุ่มจาก 5 ทีมส่วนผู้ไปเยือนอย่างลิทัวเนียครับเล่นไปแล้ว 5 เกมเท่ากันครับเสมอ 3 แพ้ 2 ครับมีอยู่ 3 คะแนนอยู่อันดับที่ 4 รองบ๊วยของกลุ่มครับ Head to Head เคยเจอกัน 2 ครั้งลิทัวเนียชนะได้เมื่อปี 2014 1 หนและผลเสมอกันอีกในเกมล่าสุดทัศนะวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่นี้เจ้านายกั้นโจทย์กั้นใจมาที่ฟินแลนด์ ต้องจัดการผู้มาเยือนอย่างลิทัวเนียให้ได้ 2 ประตูถึงจะอยู่ไหวในเกมนี้นะครับเรื่องน่ากังวลของเจ้าถิ่นฟินแลนด์คือสถิติที่พบกันมา 2 เกมฟินแลนด์ไม่เคยชนะลิทัวเนียได้เลยนะครับซ้ำร้ายลงเล่น 2 เกมล่าสุดของฟินแลนด์ก็แพ้รวดส่ออาการไม่ดีนะครับแม้ฟินแลนด์เองคะแนนในกลุ่มที่มีอยู่ 7 คะแนนกับเกมที่มีอยู่ในกำมือนั้นฟินแลนด์ยังมีโอกาสอยู่นะครับแต่เกมนี้เจอลิทัวเนียต้องบอกเลยว่าไม่ง่ายนะครับแม้ว่าลิทัวเนียจะไม่เคยชนะใครได้เลยแต่เวลาสู้กับทุกทีมในทุกๆเกมสู้ได้อย่างสูสีนะครับ ไม่ว่าคู่แข่งนั้นจะเป็นใครหรือเก่งมาจากไหนเวลาแพ้ก็แพ้ไม่ขาดครับแต่ละเกมสู้ได้อย่างสุดมันครับสำหรับลิทัวเนีย ฟินแลนด์ครับลำบากแน่ครับกับโจทย์ที่กั้นมาแต่เชื่อเหลือเกินครับว่าเกมนี้กับความหวังในการไปเล่นฟุตบอลโลกในปีหน้ากับคะแนนที่มีอยู่ตอนนี้ฟินแลนด์ที่ได้เปรียบเล่นต่อหน้าประชาชนตัวเองจะพยายามเบียดเอาชนะลิทัวเนียไปได้แบบไม่ขาดลอยครับคู่นี้จึงขอการจ่ายขึ้นรถเข้าส่วนรองไปกับผู้มาเยือนอย่างลิทัวเนียครับจะสู้ได้อย่างสนุกในเกมนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่2ครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม L ครับ กลุ่มนี้มี5ทีมนะครับคู่ระหว่างเช็คครับเปิดบ้านรับผู้มาเยือนสุดแกร่งอย่างโครเอเชียนะครับเจ้าบ้านเช็คครับลงเล่นไปแล้ว5เกมชนะไป4แพ้1ครับมี12คะแนนเป็นรองแชมป์กลุ่มอยู่ณขณะนี้นะครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างโครเอเชียครับลงเล่นไป4เกมครับแข่งน้อยกว่า1เกมนะฮะชนะรวดกวาดเรียบไปทั้ง4เกมครับโกยไป12คะแนนครับตอนนี้เป็นจ่าฝูงกลุ่ม L Head to Head ครับเคยจัดกันมา4ครั้งเช็คไม่เคยชนะโครเอเชียได้เลยนะครับเป็นโครเอเชียชนะไป2หนกับผลเสมอกันอีก2เกมครับ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดงานมาที่โครเอเชียดีกว่านิดเดียวที่ช่องปอปา2ตัวนะครับออกมาแบบนี้ก็เหมาะสมกันดีสำหรับทั้งคู่ครับเพราะฟอร์มสดด้วยกันทั้ง2ฝ่ายฮะโดยเจ้าถิ่นอย่างเช็คครับ5เกมรวมกระชับมิตรด้วยแพ้แค่1เกมเท่านั้นนะครับนั่นคือแพ้ให้กับโครเอเชียในเกมที่ไปเยือนแพ้ยับกลับออกมา5-1นะครับส่วนโครเอเชียครับก็ต้องบอกเลยว่าฟอร์มโหดเหมือนโกรธใครมานะฮะ4เกมที่ลงสนามไปชนะรวดกดคู่แข่งร่วมกลุ่มไป17ตุงเสียแค่1ประตูเท่านั้นนะครับเกมลุกดีเกมรับแน่นเก่งๆแบบนี้นะครับมีหรือทางเราจะปล่อยผ่านครับคู่นี้ขอร่วมทางไปกับผู้มาเยือนอย่างโครเอเชียนะครับจะบุกมาชนะเช็คไปได้ในเกมนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกลุ่ม C นะครับกลุ่มนี้มีแค่4ทีมครับคู่ระหว่างสกอตแลนด์ครับเปิดบ้านรับผู้มาเยือนอย่างกรีซครับสกอตแลนด์ลงเล่นไป2เกมครับชนะ1เสมอ1มี4คะแนนเป็นรองแชมป์กลุ่มอยู่ตอนนี้นะครับส่วนกรีซครับผู้มาเยือนเล่นไป2เกมเท่ากันครับชนะ1แพ้1มี3คะแนนอยู่อันดับที่3นะครับ Head to Head เคยดวลกัน2เกมนะครับ ก็แบ่งกันแพ้แบ่งกันชนะไปคนละ1หนไล่ผลเสมอกันสำหรับคู่นี้ครับ ทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ลูกพี่กั้นจุดกั้นใจมาให้ทั้งสองทีมเก่งเท่ากันในช่องเสมอครับออกมาลักษณะแบบนี้ก็ดูสมเหตุสมผลดีสำหรับทั้งคู่นะครับเพราะสกอตแลนด์กับกรีซเป็นทีมระดับเดียวกันครับคุณภาพนักเตะก็ใกล้เคียงกันนะครับแถมผลงานโดยรวมของทั้งคู่ก็ยังไม่หนีกันมากนักทุกอย่างดูคู่คี่สูสีกันจริงๆครับแต่ยังไงซะเกมนี้ก็มีความแตกต่างในเรื่องของความได้เปรียบเสียเปรียบกันอยู่บ้างครับคือสกอตแลนด์ครับลงเล่นรอบคัดเลือกบอลโลก2เกมในฐานะทีมเยือนทั้ง2เกมครับแถมทำผลงานได้ดีซะด้วยนะฮะไม่แพ้แถมยังไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวครับในขณะที่กรีซครับ2เกมได้เล่นในถิ่นตัวเองทั้ง2เกมครับชนะทีมแจกแต้มอย่างเบลารุสไป5-1ครับและก็แพ้คาบ้านให้กับทีมแกร่งอย่างเดนมาร์กไป0-3ครับขาดลอยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จึงแนะนำแนวทางให้จัดไปกับสกอตแลนด์ได้เล่นในบ้านตัวเองเป็นเกมแรกคงจะคึกสุดๆในเกมนี้เชื่อเหลือเกินว่าสกอตแลนด์จะไม่แพ้คาบ้านแน่และมีลุ้นถึงชนะด้วยในเกมนี้ครับจัดไปใส่สกอตแลนด์ครับคู่นี้ ที่เด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่ 4 ครับปิดท้ายที่ฟุตบอลกระชับมิตรนะครับเราจัดคู่ขวัญใจมหาชนอย่างสิงโตคำรามอังกฤษเปิดเวมบลีย์นะครับรับบ้านใกล้เรือนเคียงอย่างแคว้นเวลครับอังกฤษที่ตีตัวไปฟุตบอลโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเวลก็ยังคงอยู่ในเส้นทางนะครับอยู่อันดับที่ 3 กลุ่ม J มี 10 คะแนนเท่ากับเบลเยียมอันดับ 2 ครับ Head to Head คู่นี้เจอกันบ่อยครับ 5 เกมล่าสุดเป็นอังกฤษที่ชนะไปได้ทั้ง 5 เกมครับทัศนะวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าคุณท่านกั้นโจทย์จัดแจงมาให้อังกฤษต้องชนะเวล2สกอร์ถึงจะหวานเจี๊ยบเป่าตุงกันได้ในเกมนี้นะครับ ซึ่งโอกาสที่อังกฤษจะทำได้ทำถึงนั้นมีโอกาสสูงมากที่จะเกิดขึ้นนะครับด้วยเหตุผลที่ว่าอังกฤษเองการันตีตั๋วบอลโลกไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหมดห่วงเชื่อว่าเกมนี้โทมัสทูเคิลกุนซือของสิงโตคำรามจะทดลองแผนการกลยุทธ์รวมถึงนักเตะที่ไม่ค่อยได้ใช้งานลงสนามเป็นแน่แท้ครับ แถมวันพุธที่ 15 อังกฤษมีลงเตะรอบคัดเลือกบอลโลกไปเยือนแค่ลัตเวียนะครับงานชิลๆสุดๆไปเลยนะครับไม่มีอะไรให้กังวลครับต่างจากอีกคนอย่างเครกเบลลามี่ครับกุนซือทีมชาติเวล ที่อาจจะต้องโฟกัสในเกมสำคัญในวันอังคารที่จะถึงนี้กับเบลเยียมซึ่งมีผลต่อตั๋วบอลโลกของเวลมากกว่าเกมกระชับมิตรเกมนี้ครับคู่นี้จึงต้องขออยู่ไปกับสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษจะเล่นแบบไม่กดดัน2ประตูที่ต้องการจากอังกฤษไม่น่ามีปัญหาทำได้ทำถึงครับ ทบทวนทีเด็ดวิเคราะห์บอลประจำวันนี้คัดจัดไปทิศทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่ 1 กั้นใจขึ้นรถไฟเข้าสวนรองไปกับผู้มาเยือนอย่างลิทัวเนียจะแพ้ฟินแลนด์แต่ไม่ขาดลอยครับกับโจทย์ที่กั้นมาน่าจะยันไหวฮะ คู่ที่ 2ร่วมทางไปกับโครเอเชียฟอร์มแกร่งมาเยือนเช็กครานี้จะชนะกลับไปแบบเฉือนๆพอดีคำครับ คู่ที่ 3 จัดไปกับสกอตแลนด์เล่นในบ้านเกมแรกจะไม่แพ้กรีซแถมมีลุ้นถึงชนะด้วยในเกมนี้ครับคู่ที่ 4 อยู่ไปกับทีมชาติอังกฤษเล่นสบายๆนะครับเวลที่มีห่วงกังวลไม่น่าจะต้านไหวครับ2ประตูที่ต้องการมีแน่ครับ จะไปกับทีเด็ดวิเคราะห์บอลในค่ำคืนนี้นะครับทางเราให้เพื่อเป็นแนวทางเพียงเท่านั้นนะครับลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหากเพื่อนๆชอบแนวทางทีเด็ดวิเคราะห์บอลสไตล์ beer kaiser ก็ฝากกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงาน beer kaiser ทีเด็ดวิเคราะห์บอลขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับก่อนจากกันขอฝากช่องทางการลุ้นชมเชียร์แบบที่มีให้ดูทุกคู่มีให้สู้ได้ทุกลีกครบจบที่เดียวและความบันเทิงอีกเพียบปลอดภัยมั่นคงและแสนจะใจดีมีที่ปรึกษาให้โดยกูรูผู้เชี่ยวชาญหลายท่านในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยคอยตอบทุกคำถามที่ทุกท่านอยากรู้นะครับสนใจร่วมทางไปกับเราแค่เพียงแอดไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับแล้วพบกันในกลุ่มครับ บางคำตอบใช้ได้กับแค่บางคนเพียงเท่านั้นนะครับและบางคำตอบใช้ได้กับแค่บางสถานการณ์ก็เพียงเท่านั้นนะครับแล้วแต่จะคิดนะฮะชีวิตคนละแบบขอให้ทุกท่านโชคดีค่ำคืนนี้ขอให้ดูฟุตบอลให้สนุกครับ สวัสดีครับ